ข่อยเป็นพ่อเขาเจ้าเอาปลาอยู่เอาพุ่นละเต็มเยอะพุ่นเด้
ปลานะ
เออ
ปลาสุปลาบ่
มีแต่ปลาคอบ่มีแต่ปลาคอตัวใหญ่ๆเอกเลกอากลาก
นี่แต่ปลาคอ เอา
บ้านนี้ข่อยเลยว่าโอ้ย เอาไปกับข้านคุ้ยในตู้เย็นกูก็มีอยู่ปลาคอก็ได้บ่ขาบ่กินจักเที่ยว่าซั่น
อืม
ข่อยได้เอาสามตัว
เอามาสามตัว
เอามาสามตัวข่อยเอาซ้ำนั่นข่อยบ่เอาหลาย ธรรมดาข่อยคือสิไปพ่อเป็นจังซั่น
มันหลายอยู่ห้องบ่หลายอยู่บ่
มันหลายอยู่
เอาแค่สามตัว
มันหลายเต็มเยอะอากลากอยู่กองเลยว่า
โอ้
กองทางเงา อยู่สองกอง กองเงาๆดอกกองปลาน่ะ กองไปน้ำเยอะเพราะว่า มันหล่นเยอะแหมปลาเขาแหม ปลาเขาสาได้แหม
อืมเขาเอามาขังไว้บ่
มันเลย เอออันเขาสาขึ้นมามันสาขึ้นมาจากบวกแล้วมากองไว้แหมมาที่นี่มาหาเอาเราแม่ไม่ใหญ่ว่าซั่นเขาว่าเนาะ
ขังใส่ผ้าเยินนะ อืม
กูบ่เอาดอกหลายปานนี้กูเอาซ้ำสามตัวเนี่ยข้อยเลยว่าจั่งซี้
ก็เลยแม่นเอาสามตัวอีหลี
ข้อยก็เลยได้เอาสามตัว
แต่ว่าก็เป็นแตะปลาคอ
มีแต่ปลาคอมีแต่ปลาคอตัวใหญ่ๆ ปลานี่ใหญ่ ใหญ่จนบ่เป็นตาเอาปลา
มันใหญ่เกินใหญ่โพดบ่ ธรรมดาคนที่อยากกินแต่ตัวใหญ่ๆดิ
แต่ว่าอั่น ข่อยเพิ่น เอาซ้ำนั่นซุมหมู่นั่นให้ว่าอั่น นั่งเฝ้าอั่นกองปลาอยู่อากลากอยู่นั่นเขานั่งเฝ้ากองปลาอยู่ข่อยยังบ่สนใจนำเขาเพราะว่า
อืม
ข่อยพอแล้วซ้ำนั่น
อ
สามืตูนข่อยพอแล้ว
ม พอแล้วสามตัวที่
เออข่อยบ่เอา
ฝันแต่เมื่อใดฮะนี่บัดนี้ยาย
ฝันนั่นมื้อคืนวานนี่
โอ้หลังจากที่เขาไปอันดอนมาดีเนาะ
อืม
ฝันหลังจากนี้
ฝันมื้อคืนวานนี่
เอามาขึ้นวันนี่กับวันพระตัว
ฝันมื้อคืนวาน แล้วบัดนี้แม่นบ่ ก็มีผู้หนึ่งไปหน้าไปให้ ก็คือบ้านข่อยก็ไปหามาข่อยก็ไปหาเลขมาเด้ข่อยไปรูปเบิ่งได้เลขว่าซั่น
อืม
มันก็เป็นศูนย์ศูนย์สองตัวเป็นสองมันก็สิมาตัวเก่าแท้เขาว่าจั่งซี้เด้เดี๋ยวนี้
เอาอยู่ในความฝันนั่นบ่
อัน
อยู่จังได
เขาไปรูปกลางเว้นนี่แหล้ว
โอ้กันกลางเว้นนั่นไปรูปบางใด
ไป ไปรูปโพ้น ไปรูปพุ่นแม่หน้าปงพุ่นแม่
เขาไปโอ้
บ้านน้องไผ่พุ่นแม่
เขาเจ้าไปรูปน้าปง
เออ
ไปรูปอยู่น้าปง
มันไป เออเจ้าไปรูปอยู่พุ่น บัดนี้เขาเจ้าว่าเอ้า มันก็สิเป็นจังซี่ว่าซั่นเขาเว้าให้ฟังอันเดียวนี้
คือ มันเป็น02บ่002บ่
เออมันเป็น002
เอา
เขาว่าเดี๋ยวนี้ คือเป็นจังซี่ว่าซั่นเขาบอกว่าบอกข่อยมื้อ
เขาเจ้าเว้ามา
เออเขาเจ้าบอกข่อย
เขาเจ้าเว้าสู่ฟังแล้ว
บอกเออเว้าสู่ฟังว่าเอามันคือเป็นจังซี่ยายว่าซั่น
อื
มันคือสิมาจังซี่
ม
มันก็บ่แน่ล่ะเขาก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ มันสิไปไสมันก็ไปได้เบิดนั่นล่ะเลขเนาะซั่นดอก แล้ววันนี้ เขาก็วางซั่นน่ะ
ผู้เว้ามานี่ถูกดูบ่
เลขสามตัวดิ
ฮะ
ตัวเก่าเขาเจ้าก็ถือเป็น30,000พุ่นแหม
มึงหันน่ะ
เฮาบ่ซื้อนำเขาแหม
เฮาทางไงเนาะ
<laughs> ตัวเก่าเขาก็ถือไม่
เฮายิงเฮายิง
<laughs>
เขาอวดดีว่าไง
ตัวเก่าให้ว่ามื้อนี้ไปกดเงินดิ
เออ
เขาซื้ออยู่กรุงเทพฯแม่นบ่เขาลูกเขาซื้ออยู่กรุงเทพฯก็ไปกดเงินแล้วมื้อนี้
อ๋อ
เงินก็จังอันนั้นตู้อันนั้นห้างบัดนี้จังบ่ได้เงินมาบัดนี้
ATM ห้าง
เออบัดที่นี่มัน เขามันสอนให้เขาไหว้แล้วเขาก็ไหว้เป็นแล้วแม่นบ่บัดนี้ เขาไหว้เป็นแล้วเขาก็ไปลูบอีก เขาก็ว่าเลย 0 2 ตัว 2
เขาเจ้าบ่เอิ้นหัวหน้าเลยเขาเจ้า
เออเขาบ่เอิ้นหัวหน้าเขาไปเองแม่เขาว่าห้อยคือได้มาจั่งซี้ล่ะยายเขาว่าจั่งซี้แม่
อืม
คันแม่นเขาอันห้อยสิบ่คักซะบ่ซั่นดอก
มีเลขเขาเจ้าได้ 020 บ่หรือ 002
0 2 ตัวแล้วก็ 2
002 เนาะ เลข
แต่ว่าข่อยเอาปลาสามตัวแม่นบ่ล่ะ
อันนี้เลขเจ้าที่
เออ
เลขเจ้าที่ของเจ้าที่นี่เพิ่นได้มาเอาของเพิ่นไปให้พี่น้องเบิ่งนำก่อน
อืม
หาเทียมมันแม่น
เอา 38 เลยของข่อยน่ะ
ของยายนี่ 38 เนาะ
อืม
83 38 73 กันไว้นำเพราะมันเปลี่ยนปากคอ
เออ
เนาะ
เออ
เปลี่ยนปากคอพร้อมเนี่ย
73 นั่นสิ
อันนี้เลขเนาะอันนี้เลขเจ้าของที่ แยกแยะออกมันมีสองอัน
อืม
บอกว่าสู้กันฟังก็เขียนลงไปโลดหาเทียเขาเจ้าแคปหน้าจอไว้
หามันแมน
หาเทียมันแมนเพิ่นก็
หามันแมนตัวของเขาเจ้า
แมนหาเทียบ่แมนของเฮาเนาะ
เพราะว่าเขาเจ้าออกมาแต่ทางมัน
มันเขตมันขวางเท่าเด้อนะห้องนั่นน่ะ
ทางนั้นมันคักอยู่นั่น
ของแท้เด้นั่น
แต่กี้
ไปใต้กบใต้เขียดนี่ห้อยขาซอยพุ่นแล้วแล่น
<laughs>
จักมันยังเป็นหยังแล้ว
เขาเจ้าไปลูกตรงเว้
ห้องอีบันหมู่นั่น
เขาเจ้าอันนั้น
มีแต่ไต่หัวหมด
เขาเจ้าได้มาอยู่
อ้าวคุณยายบินเพิ่นฝันนะครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเห็นอันเขาเจ้าสาปลาเอาปลามากองไว้หลายหลายเป็นตะปลาคอนะครับ เจ้าของปลาก็เลยบอกให้คุณยายบินเพิ่นเอามาอยู่มากินเพิ่นก็เลยเอาแค่สามตัวนะครับ เป็นปลาคอแอดมินก็เลยตี 73นำนะครับ แต่ของคุณยายบินนี่เพิ่นตี 3883 8338 เท่านั้นนะครับ ส่วนเลขเจ้าของที่ นะครับ เพิ่นไปขอยามเว็น เพิ่นได้มา 002 นะครับ หม่องนี้เป็นห้องที่ว่าเข็ดๆ ขวางๆ คักเลยนี่ ไปบ่บอกบ่กล่าวนี่ ห้วย ซักบึบๆ ก็มี หม่องนี้ ตาเหลือกตาส้นพุ้นเลย จักกิตติศัพท์อยู่
ที่หมู่ข่อยก็ไปเอาหั่นล่ะ
เออ แถวท่าหลวงนี่
เออ แถว
ท่าหลวง ท่าอัน
แถวบ้านหนอง
เขาเจ้าเลี้ยงช้างนี่
แถวยามมื้อคืน
มีแต่ของคักๆ เด้อนี่ ของแท้ เลขงวดนี้เอา สำหรับพี่น้องที่โทรมาหาพ่อเฮงอยู่ตลอดว่าให้มาตามความฝันคุณยายบินก็มาแล้วเด้อมื้อนี้นะครับ มาตามให้แล้ว แต่ว่าเลขของเพิ่นนี่ หาเทื่อโชคดีจังใดก็ทำบุญนำเพิ่นนำเด้อนะครับ นำคุณยายบิน ค่าเกิบฟองน้ำ ย่างดูเลยเกิบขาดหมดแล้ว
ย่างไปหา
บูป่า <laughs> บูป่า จักเพกจักหนาม <laughs> แต่ว่าคิดว่าอาจจะเป็นโชคลาภอยู่ดอก อาจจะเป็นโชคลาภอยู่ เพราะว่าตัวเลขคันเพิ่นได้ฝัน เพิ่นฝันบ่หลายนะครับ เพิ่นฝันแล้วก็เป็นโชค คุณยายบิน แต่ก่อนเพิ่นสิฝันเห็นเฮือนนั่นเฮือนนี่ ก็ซื้อบ้านเลขที่นี่ก็สิถูกตลอด แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกลับมาอยู่บ้านแล้ว เพิ่นบ่ได้ฝันเห็นบ้านเลขที่ที่บ้านนี่ ฝันเป็นโตเป็นตอน ฝันว่ามีแนวได้นี่ โดยเฉพาะได้ปลา ก็แม่นผู้ขาเด้อ ซื้อกระเป๋ามาไว้แต่ใส่เงินโลด
เอานี้บ่เบิดหรอกสิ
เอานี้บ่เบิด คันได้ฝันว่าได้ปลานะครับ เคยฝันได้ปลา เคยฝันว่าได้ปิ้งปลา ได้กินปลานี่แม่นโลดนะครับ แต่ว่าความฝันของคุณยายบินนี่ เพิ่นฝันนี่เพิ่นก็เลยเน้นไปที่ 3883 นะครับ 73 นี่พ่อเฮงเป็นผู้ตีเพิ่มไปซื่อๆ เพราะว่าเป็นปลาค่อนะครับ พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ส่วนเลข 002 นี่ เพิ่นไปขอเลขเจ้าที่ เจ้าของที่นะครับ ไปขอยามเว็นไปลูบน้ำโพนว่าซั่น เห็น 002 นะครับ เอา จังใดก็ขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมาน
บ่อันนั้นก็บ่แม่นเด้
นำโชคลาภเด้อ ฮะ
แต่บักเมฆก็ยังถูกเขาใจ